สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมสัน.บางคลานนะครับ ก็มีนำพระมานำเสนอนะครับ ก็ไปเดินสนามมาเมื่อวานที่ตลาดอ่างทองครับ ได้มาสี่องค์ ห้าองค์ครับ เป็นเนื้อดิน เนื้อผงสององค์นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเงินสามองค์นะครับ อ่ะมาชมกันเลยครับ สั้นๆ ดูวัดเกตกันครับ อันนี้วัดเกตพิมพ์หูปลาบ่านะครับ เจ็ดชั้นนะครับ นะครับ เดิมๆครับ นะสวยนะครับ แล้วก็หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกปานมางวิชัยนะครับ นะก็ยังพอสวยนะครับนะฮะนี่ครับพระแท้ไม่จำเป็นต้องเช่าแพงครับ ยังสวยอยู่นะครับนะฮะ อ่าแล้วก็หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตา องค์นี้น่ารักมากนะครับ ลำบึกเลยครับพิมพ์พิมพ์ห้าชายนะครับ เขียวเนื้อเขียวอึ่งเลยนะครับ นะฮะ อ่าโอ้โหก้นปึ๊กเลยครับ นะชอบก็ทักมาแล้วกันนะครับนะจมูกเป็นสันเป็นดงนะครับนะเพื่อนตรงนี้ แล้วก็พิมพ์นิยมอีกองค์ครับนะอันนี้ออกเป็นก็เก่าอยู่ครับ แต่ผมตีออกเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับนะนิยมชาวบ้านประมาณนี้ครับ ก็พอสวยอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นนิยมนะครับนี่ก็เขียวอึ่งเลยครับ เป็นนิยม อี คิว นะครับเป็นนิยมเขาเรียกกันนิยม อี คิว หรือนิยมนะครับในหนังสือมีลงอยู่นะครับ ท่านไปดูก่อนนะครับ ดูให้ชอบก่อนนะครับ สไตล์ผมคือดูให้ชอบราคาค่อยคุยกันครับนะครับพระแท้ๆไม่จำเป็นต้องเช่าแพงนะครับสำหรับผมนะครับ เข้ามาดูกันนะฮะก็มีมานำเสนอแค่ห้าองค์ครับสำหรับวันนี้ครับ คือไม่อยากทำคลิปยาวครับ สั้นๆแล้วแบบจบง่ายๆครับนะคือไม่ไม่ไม่อยากสับนะครับ เดี๋ยวรอให้ผมว่างวันนี้ครับ ก็จะอัดคลิปเต็มๆเหมือนกันนะครับ ให้ท่านดูพระอธิบายเรื่องเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินนะครับ เพราะว่าผมจะเน้นหลวงพ่อเงินซะส่วนใหญ่ครับวันนี้ก็มันมีวัดเกตติดมา อันต่อไปก็วันไหนที่ได้อะไรมาก็จะมาให้พี่น้องหรือ เอฟ ซี ทุกท่านชมนะครับนะชมชมกันเผื่อใครเช่าได้ซื้อได้ก็แบ่งปันกันนะครับนะฮะแบ่งปันกันไปนะครับ วันนี้ผมสัน.บางคลานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ